ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลผู้แทนจากสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งประชาชนเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เร็ววันพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาทิวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยา สมาคมศิษย์เก่านิสิตเก่าคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดเจ้ากรมการแพทย์ทหารเรือพร้อมคณะครูนักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีคณะบ้านศิลปะเอกชัยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนบริษัทเครือไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือได้แก่อาคเนย์กลุ่มธุรกิจประกันและการเงินและไทยประกันภัย สมาคมเดอะเชฟประเทศไทยโรงพยาบาลโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก สโมสรลูกเสือคุณภาพสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร 2541 โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศจีนกรุงเทพกองพันทหารราบโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนวิทยาศาสตร์วิทยาลัยจุฬาภรณราชบุรีมูลนิธิเพื่อสังคมไทยราชสกุลสวัสดิกุลมูลนิธิไทยรวมใจสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทยโรงเรียนบ้านคอกช้างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาเบทาโกรกรุ๊ปสมาคมปลื้มสัมพันธ์เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีบริษัทดาต้าเกตจำกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนภาควิชาอายุรศาสตร์เขตร้อนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล กองรถติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคกรมพัฒนาธุรกิจการค้า บริษัทกัลฟ์เอเนจีเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ สำนักพระราชวังเปิดให้ลง